โคตรจะสงสารเจ้าของเลย คุณนายหน้าทั้งหลายคะ อย่าหวังรวยแปลงเดียวเลยนะกำขี้ดีกว่ากำตด เมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย โอได้โพสต์คลิปอยู่คลิปหนึ่ง ที่เจ้าของทรัพย์เนี่ยเขานินทานายหน้า ตอนนั้นโออยู่ที่สำนักงานที่ดิน ไม่รู้ว่าจำได้กันไหมได้ดูกันไหมนะคะ วันนี้ย้อนเล่าอีกเรื่องหนึ่ง พอโอมานั่งนึกแล้วโอเจอประสบปัญหา โอรู้สึกว่า เออโคตรสงสารเจ้าของเลยอะสงสารเจ้าของมาก ในวันนี้ โอไม่ได้โทษนะคะ ผู้ที่แบบว่าร่วมอาชีพเดียวกับโอ โอเป็นนายหน้าซื้อขายที่ดิน เป็นตัวแทน ขายที่ดินทั่วประเทศ ทำแบบตรงไปตรงมา ไม่บวกไม่เพิ่มไม่เทินราคาแม้แต่บาทเดียว ยืนยันคำนี้ทุกคลิป และโอเป็นนักรีวิวขายอสังหาริมทรัพย์ทั่วประเทศ ที่ไหนจ้างโอก็ไปหมดแหละ ที่ไหนมี สามเปอร์เซ็นต์ โอก็ไปหมดแหละนะ วันนี้โอจะมาเล่าให้ฟังว่า โอสงสารเจ้าของทรัพย์ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ บางคนอะไม่รู้อีโหน่อีเหน่อะไรเลย อาจจะเป็นคนแก่อยู่บ้าน หรือว่าอาจจะเป็น ญาติพี่น้องที่แบบไว้วางใจอะไรต่างๆก็แล้วแต่หรือบริษัท ทรัพย์ของคุณขายไม่ได้สักทีนะคะ โอสงสารมาก เพราะว่าเหตุการณ์ที่โอเจอมาเนี่ย โอรู้สึกว่ามาเจอกับตัว เออ ไอ้ที่เขานินทากันวันนั้น เขาด่ากันวันนั้นน่ะ มันใช่ อะไรรู้ไหม นายหน้า ยิ่งโดยเฉพาะนายหน้าเก่าแก่รุ่นแบบโบราณโบราณนะ คือสมมุติว่าเขาตั้งธงไว้ เขาต้องรวยอะงานเนี้ย เขาต้องได้อะ เขาตั้งไว้ในใจเลยนะ ห้าแสนล้านหนึ่ง ถ้าฉันได้ ฉันต้องรวย เขาไม่มองถึงอนาคตข้างหน้าต่อนะ และเขาลืมคิดไปว่าสิ่งที่เขากำลังทำน่ะ มันไม่เป็นธรรม สิ่งที่เขากำลังทำเนี่ย มันกำลังเอาเปรียบ ผู้เป็นเจ้าของทรัพย์ คุณเป็นใคร คุณเป็นแค่นายหน้า คุณก็ควรจะกินเท่าที่ควรจะกินได้ ถูกไหม ไอ้เจ้าของทรัพย์ที่แบบบ่นไม่ได้นั่งด่านายหน้า เข้าใจมันมีแบบนี้ เจ้าของทรัพย์ตั้งราคามา ไร่ละหนึ่งล้านบาท ไอ้คนเป็นนายหน้าเนี่ยไปตั้งเลยไร่ละล้านสอง ไร่ละล้านห้า แต่ว่า รับจากเจ้าของทรัพย์คือหนึ่งล้าน พร้อมกับขอค่านายหน้า สามเปอร์เซ็นต์ ที่ดินแปลงนี้สิบไร่ บวกมาแล้วค่ะ สองแสน หรือว่า ห้าแสนต่อหนึ่งไร่ เขาคิดว่าเขาจะได้เงิน สองแสนบาทคูณสิบไร่คือสองล้าน ถ้าคูณห้าแสนบาทคือห้าล้าน เขาตีตัวเลขหมุนอยู่ตรงนี้แหละ ลูกค้ามาต่อ ไม่ได้ ไม่ได้ ขายไม่ได้ แต่ถ้าในถ้าได้ในราคาเนี้ยล้านหนึ่งเนี้ย เขาซื้อเลยนะ ถ้าคนซื้อซื้อแปลว่าคนขายได้ขายได้ปลดภาระหลายอย่าง ได้เอาเงินไปใช้ไปทำบุญไปใช้หนี้ ไว้เป็นเครื่องอุ่นใจในอนาคตข้างหน้าสำหรับเจ้าของ แต่ไอ้นายหน้าไม่สนใจค่ะถ้าฉันไม่ได้เท่านี้ ฉันไม่ขาย เจ้าของก็ไม่รู้เรื่องอะไร เนี่ยแหละโอถึงได้บอกว่าโอนี่โคตรจะสงสารเจ้าของเลยสงสารสงสารที่สุดเลยเนี่ยเพราะเจอนายหน้าแบบนี้ เชื่อไหมทุกวันนี้โอเข้ามายืนอยู่ในวงการนี้ปฏิญาณตนเลยนะจะไม่ทำตัวแบบนี้ถ้าเจอใครแบบนี้โอต้องเดินหนีให้ไกลที่สุด ไม่บวกราคาไม่เพิ่มราคาแม้แต่บาทเดียวตั้งแต่เป็นนายหน้ามาจนถึงตอนเนี้ย สี่ถึงห้าปี ทุกคนมาดูเลย ไม่มีจุดด่างพร้อยในเรื่องเสียชื่อเสียงหรือว่าใครนินทาไม่มีเลย ลูกค้าที่ซื้อกับโอทุกคนไม่พอใจโอทำให้เขาจนพอใจค่านายหน้าที่โอได้มาแม้ว่ามันจะหมดลงไปกับการกลับไปดูแลลูกค้าโอโอก็ยอม เพราะชื่อเสียงเรานั้นสำคัญ พรุ่งนี้โอตายไป โอเอาเงินทั้งหมดที่โอโกงหรือว่าโอแบบโลภมากได้ไหมไม่ได้ แต่สิ่งที่โอเอาไปได้กับความตายของโอนั่นคือความดี ลูกหลานเหลนโหลนพ่อแม่พี่น้องญาติต่างๆเขาก็จะได้รับคำชื่นชมจากคนที่เขารู้จักเนี่ย อุ้ยคนนี้ไม่น่าตายเลยอ่ะไอคนนี้อยู่นะอุ้ยมันจะต้องอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะทุกคนจะพูดแต่ในเรื่องที่ดี แม้ว่าเราจะตายชื่อเสียงเราก็ยังอยู่ เนี่ยมันต้องเป็นแบบนี้ วันนี้โอสงสารเพราะโอมาเจอนายหน้าที่อู้แบบ ไม่ได้ฉันต้องเอาเท่านี้ไม่ได้ราคานี้ไม่ลด เนี่ยแหละ หลายคนนะคุณโดนบิดโดนเบี้ยวที่โอไปเจอมาอีกอะก็เพราะอย่างนี้ไงเพราะความดื้อด้านแข็งกระด้านไม่มีอ่อนไม่มีหย่อนเลยเพราะคุณแข็งไงสุดท้ายคุณไม่ได้อะไรเลยบางคนถือทิฐิว่าที่ดินแปลงนี้ต้องผ่านฉันมันอยู่ในมือฉัน คุณไม่คิดหรอว่ายุคนี้มันเป็นยุคอะไร คุณไม่คิดหรอว่ายุคนี้ ห้าจี หกจี นะ มันแค่คลิกเดียวในมือถือเนี่ยมันสามารถตรวจสอบเช็คได้ใครเป็นใครอยู่ตรงไหนอะไรยังไง เข้าใจเปล่าอย่าลืมตั้งสติกันนะอะไรที่มันควรจะได้ควรจะเป็นของเราทุกคนกลับไปใช้คำว่ากำขี้ดีกว่ากำตด นะคะแต่ถ้าจะให้กำขี้สดๆก็ไม่เอานะถูกไหม ได้นิดได้หน่อยก็คือได้เอาแล้วก็ไปหาต่อจะได้ไม่ต้องเครียดจะได้ไม่ต้องมาหมกมุ่นว่าเฮ้ยฉันต้องได้เท่านี้โอ้ยฉันต้องรวยในแปลงนี้ นะคะสติค่ะทุกคนอย่าโลภเดี๋ยวลาภจะหายเด้อ